มีหลายหน่อค่ะทุกคน นี่ ตะเมาะตะแมะค่ะทุกคน เต็มเลยค่ะ วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเลยจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ จะพาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ในป่านี่พี่น้องค่ะ ว่ามันสิยังมี อันให้วราพรเก็บบ่เพราะว่าเที่ยวก่อนนั้นวราพร มาเห็นหน่อมันกำลังขึ้นตุ๊มุติมิอยู่ค่ะ อยู่ตรงเนี้ยป่านี่มันก็เป็นป่าไผ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในป่านี่มันมีไผ่อยู่3ชนิด มีอันนึงที่เป็นหน่อใหญ่ๆพี่น้องคะ เนาะเดี๋ยวจะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะ ในป่าไผ่ที่วราพรพามามื้อนี้ อย่างที่พี่น้อง เคยเห็นแหละที่วราพรเก็บหน่อก่อนนั่นเนาะ มันก็สิมีไผ่3ชนิดอยู่ใน บริเวณเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะมี หน่อไม้ชนิดนี้ที่เป็นหน่อสีขาวๆอันนี้ต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยค่ะพี่น้องคือแซ่บพ่อบ้านชอบกินอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกแบบนึงค่ะ แล้วก็จะมี หน่อเปลือกแดงๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เพราะว่ามันสิอยู่ปนกันค่ะพี่น้องค่ะ กับบ่แม่นปนก็คือแบบแยกแต่ว่ามันสิออกแบบ หน่อแบบนึงขาวแบบนึงแดงเนาะ นั่นแหละอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็หวานค่ะพี่น้องค่ะนี่ มันอยู่กลางทางกับขึ้นมาอีกแล้วพุ่น อยู่ข้างทางค่ะ ไป ที่นี่เวลาพ่อนก็สิเบิ่งอีกแบบคันคนบ่มาหักไปก่อนค่ะพี่น้อง คือแบบหน่อใหญ่ ค่ะนี่ มีอยู่ค่ะนี่ หน่อใหญ่ที่วราพรหักไปมือนั่นเนาะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หน่อนี่ใหญ่งามเห็นบ่มันสิหน่อใหญ่งามจังซี่พี่น้อง นี่ลำไผ่มันสิจังซี่ล่ะค่ะ ลำไผ่ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าหน่อมันสิใหญ่งามมากค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็สิมาเก็บนำกันค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่ในนี่มันที ก็ต้องเอาออกเลยค่ะ มีหลายหน่อค่ะทุกคนนี่ ตะเมาะตะแมะค่ะทุกคนเต็มเลยค่ะ เก็บเลยค่ะพี่น้อง เก็บเลยค่ะทุกคนขุดของเพิ่นบ่ได้ เฮาก็ใส่มีดน่ะเสียบเอาโลด พี่น้อง ค่ะ หน่อหนึ่ง นี่ค่ะ ใบเพิ่น ใบไผ่มันหล่นลงมานี่ มันก็ชุ่มชื้นค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เพีย มีหน่อน้อยก็มีพี่น้อง หน่อน้อยๆ หน่อน้อยๆ ติปิอย่างนี้ค่ะทุกคน มีหน่อ อันนี้รู้สึกจะมันจะขึ้นมาเป็นแหน่งขึ้นมาค่ะทุกคน เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนแล้วค่อยเอา ไม่งั้นเราก็กินไม่ได้ ค่ะพี่น้อง กำลังพอดีเนาะ สามอันนี้มันยังน้อยอยู่ เอาไว้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะหน่อหนึ่ง อยากขุดอะพี่น้อง คือกันน่ะ เหมือนที่ FC ว่านั่นแหละ แต่ว่ามันขุดบ่ได้จ้ะ อยู่ในกอก็จะเอายากแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่า หักโกะเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาตัดหน่อใหญ่ๆนี่ มีสองหน่อ แต่ว่าหน่อหนึ่งมันบัง นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีสามหน่อ โอ้ สุดท้าย เอ้า <laughs> หักบ่ขึ้น หักบ่ลง มันอยู่ใต้นี่แหละ เอาแค่นี้ก็พอค่ะทุกคน นี่ค่ะหน่อ ค่ะพี่น้อง สองหน่อนี้งามค่ะพี่น้อง เหมือนยุง ยุง นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ คนนอน เก็บไปเก็บมา Waraporn ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็หน่อบ่ยาว สั้นๆ ค่ะ เก็บอยู่ในกอค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้ที่ได้มาก็จะประมาณนี้แหละ ตามที่พี่น้องเห็นก็มีทั้งหน่อใหญ่หน่อน้อยเนาะ นี่ค่ะ นั่นแหละจ้ะพี่น้องค่ะ ทีนี้เฮาก็จะมาปอกกันค่ะ